สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่สิบสี่วันพฤหัสบดีครับ โชคดีมาถึงตลาดศีขรภูมิเรียบร้อยแล้วครับ ว่าแต่สิบ่ได้ออกมาพี่น้องครับมื้อนี้งัวเขาหลายพี่น้องครับขายดีแต่เช้าเลยเนาะ
ขายดีแต่เช้า
ขายดีแต่เช้าเลยเนาะ
อืมขายแต่เช้า
เออ เบิ่งขายดีจนได้ห้อยเพิ่นพานอนพุ่นน่ะขึ้นหางกันมาเลย <laughs> เขาเขาซื้อกัน เขาซื้อกันจังได ฮะ
เขาซื้อขายคือกันนะงัวเนื้องัวเนื้อ
งัวเนื้อบ่ งัวเนื้อบ่ ตัวนี้เท่าใดเนี่ย
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
อืม
สิบห้าเนาะตัวนี้หมื่นหกเนาะ
อืมนี่หมื่นหก
นี่หมื่นหกประมาณนี้พี่น้องครับเล่เด้อ หุ่นในห้อย มันดีอย่างหนึ่งมันมีลมครับ พ่อเด็กอยู่ในลมในห่มในห่มอยู่ หมื่นหกพันหาตัวนี้หมื่นหกพันหาเด้อ แม่ใหญ่ไรไปไหนของไผนี่ นี่น้อยนี่แน่ของไผ
ตัวเนี้ยของ เอ่อ
ส่งประมาณนี้
ของลูกแหลม
ตัวนี้งามนะพอเนาะ
เอองามตัวนี้งาม
หมื่นเท่าไรหมื่นสี่ป่ะ
หมื่นสี่พันห้า
เออนี่เหล็กใส่เหล็กไปไหนเนาะ ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสอง
บอกศูนย์หกหนึ่งเก้าสอง
ศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าสอง
เออเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ขายดีอยู่พี่น้องครับมื้อนี้ เบิ่งจากการประเมินรถนี่ห้อยมันสนามมันกว้างเพิ่นก็เลยอยู่ตามห่มใหม่ฟังหุ่นไปตลาดควายพี่น้องครับ ไปไปเบิ่งราคากันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้งัวหลายเลยไป พี่มาต่อกันอยู่พี่ยินบ่ ใส่ต่อตัวใดมือนกพะน่ะ
นี่แม่ลูก
แม่ลูกนี่บ่ใส่ลูกมันอยู่ใส่
นี่ลูกแกเหยียบอยู่นี่
โอ้มือนกพะน่ะ นั่นลูกมันเนาะ
ครับ
ลูกมันงามอยู่ได้นั่นเล่ไปเล่ ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ
ลูกมันเล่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 เนี่ย
เออ มันตอนอยู่ มันตอนอยู่มันตอนอยู่มือนกพะน่ะบ่ตัวนี้เนาะ อุ้ยงัวเนื้อหลาย
โตบ่ฮู้ได้ดอก
นี่ก็งามครับ ของไผของพี่บ่ บ่ เล่ครับเล่มันใหญ่ๆเลยครับผม ใหญ่ๆเลยตัวนี้ใหญ่ๆตัวแม่ ของไผตัวนี้งามอยู่เนาะ มันขายตัวไหนวะนี่ เป็นเล่เล่ที่นี่ตัวนี้
เล่เล่
ซาโลเล่
ของแท้นี่เล่โลน
เล่หัวโลนครับ
แปดหาเฮาสิเอาอยู่กับมีแปดหา
สีดำแองกัดเล่สีแองกัด
เจ้าบ่หนึ่งไดนี่เอาตั้งเขามาเอาหนึ่งนี่มาใส่ไต
ฮะแปดหามันมีอยู่เจออยู่ข้างหน้าจะซื้อ
เอาตั้งเขามายังมาใส่ไตเดิน
ฮะมันอยู่ข้างหน้าจะซื้อบ่
ใช้แล้วง่วงคือเชือดเสือกไว้ง่วงอยู่ใส่
เด้อ
ผมมีง่วงป่ะเอาไปตัวนี้เอาไปตัวนี้ เป็นขายเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เลยเจ้าของนัวพาโพบ่น่ะ
สีดำของพ่อที่นี่
ของเสียโพบ่
เจ้าของคนจะมาจะนอนตามผมใหม่เนาะบ่ออกมาดอกคนห่อน นี่ก็งาม
คนซื้อเลย
เขานอนเนาะ
เขาสิเมื่อนอน
เขาสิเมื่อนอนกันแล้วว่าเท่านี้เอา ครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งงัวดำมาเท่านี้ โอ้ย
แม่กันยังอ้วนๆนี่เอาอยู่
สีดำ สีดำของไผ่นี่ของพ่อ
บ่ฮู้ครับ
ตัวเท่าใดนี่
บ่ฮู้เลย
แล้วเจ้าของก็ไปทางใดล่ะ
ขายอะไรแกขายอะไร
ไปผู้ใด
ซ้ำนี่หมื่นซ้ำซ้ำนี่
นี่นะ
ซ้ำนี่ประมาณหมื่นบ่เกินหมื่น
สองตัวกันนี่แกนี่ละ
หมื่นหมื่นกว่า
นี่ละนี่
หมื่นนั่นแหละ
นี่นี่ตัวนี้
หมื่นนั่นแหละให้เจ้าของ
นี่นี่เจ้าของอยู่นี่นี่หมื่นเท่าใดนี่สีดำๆนี่
ตัวดำนี่ก็ว่าเลย
สองตัวดิ
ครับ
ตัวตัวละ
ผมว่า สามหมื่น
ตัวละสิบห้าร้อย
ตัวละหมื่นหา
นั่นล่ะสิบห้าร้อยครับ
ห้าร้อยสิบห้า
มันเป็นสีดำเอ๊ะมันเป็นสียังเกินได้เนี่ยสียังเกิน
มันสีดำแห้งเนาะ
ตัวละหมื่นห้าว่าไปไกลได้อยากขายได้
ดำแห้ง
ดำเป็นนี่ดีเลยพี่น้องเด้อเขาไม่เลี้ยงง่ายเลยเนาะ
เรื่องง่าย
แม่นดิ
เลี้ยงง่ายสองตัวนี่เพิ่นห้องสามหมื่นครับตัวละตัวละหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ้งข้างหลังกัน
เบิ่งเครื่องให้แน่ป่ะ
เบิ้งเบิ้งข้างหลัง
เออพี่น้องผู้ใดอยากได้โรงงานวัวดำเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ตัวละสิบห้าร้อยหมื่นหมื่นห้าพันหรอ เครื่องดำบ่ ปืดตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องครับพ่อพ่อไปเลี้ยงอยู่ อุ้ยถือถือแดดในตัวเหลื่อมเนาะ ดำดีสีบตก ก็จะขึ้นหรือเปล่าตัวนี้ เอาเบิ่งท้ายบ่ท้ายท้าย เออแม่ละแม่ละหดหดแล้วเนาะหดแล้วนะหดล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 ะ ตัวละสิบห้าร้อยครับพี่น้อง บ้ากิ้วบ่หรือแองกัดพอ บ้ากิ้วเนาะ พอ เป็นงัวไทยบ้านเฮาอย่างงัวไทยเฮาเนี่ยแต่ว่าไทยแต่ว่ามันออกดำ พอมีเลขเบอร์เบอร์โทรบ่ ใส่มาใส่มาเร็ว
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองสองสองสามตัวเด้อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขายให้
ศูนย์หกสองสองสอง สองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์หกสองสามตัว
เออ
แล้วก็
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้าเอาโทรมาพี่น้องตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ สีดำสีบตก ใครตัวนี้โอ้ตัวนี้มันทำไว้นอหมื่นหมื่น
ตัวนี้แม่ลูก
แม่ลูกลูกภู
แม่
อุ้ยลูกแม่บ่ห้องพ่ออีกบ่
ผม
ตัวใดพ่อตัวนี้คู่นี่
ตัวนี้ว่าเอาสองหา
เศร้าหา เอาตัวต่อไปเศร้าหาพี่น้องครับเศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ลูกเป็น บรามันใหญ่เนาะ
สีแดง
ลูกสีแดงเด้อพี่น้องเด้อของพ่อเมื่อกี้แหละครับเบอร์เมื่อกี้ เออเป็นน้ำมาหลายตัวมึงยังไม่โตพ่อปะเนี่ย เอามากี่ตัว
หกตัวบน
สิขายจากตัวละ
ยังบ่ทันได้ขายพอโต
แน่มันสิขายตอนไหนล่ะคือว่าตอนวางสัน
แต่มันมีคนซื้อเนาะ
พอท่านมากันเนาะ เออเบอร์เมื่อกี้ครับ สองหมื่นห้าตัวนี้เนาะ พ่ออยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหน
สังขะ
อยู่สังขะ ต้นไหนของไผ่พอต้นนั้นแม่แม่ลูกต้นนั้น
บ่ฮู้เลยจักของผู้ใด
เออยังเทียงเจ้าของบ่อยู่ครับต้นนั้น พ่อมันอยู่สังขะ
สี่พันเนาะ
คนต่ออยู่พี่น้องครับ
อ่า ว่ากันเอา
ว่ากันเอาเนาะ
อ่าเรื่องค้าขาย
ถูกต้อง
แมนอยู่ไอ้
ราคาได้ครับก่อนว่าลายอยู่พี่น้องมันงามหลายอยู่เด้อพี่น้องพี่พี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับส่วนมากเจ้าของผูกไว้แล้วก็ไปนอนครับ มาหาเอาเองอยู่ตลาดพี่น้องครับไม่ต้องมาไอ้ ยากเลยมาซื้อตลาดครับหลายแห่งมื้อนี้ เขาได้พอตอนนี้ว่าพอป่ะ
บ่เจ้าของไฟ เจ้าของผู้ใด
เนาะงามอยู่ตัวนี้พี่น้องมาหาตลาดได้อพี่น้องเด้อ ตลาดง่ายกว่า เอาเบิ่งกันยาวพี่น้องครับมื้อนี้ งัวอยู่ประเมินตัวนี้อยู่ประมาณเป็นร้อยอยู่ดอกพี่น้องมันมีสองฝั่งฝั่งหัวน้ำอีก แล้วก็ผูกตามต้นไม้ ต้นไม้ต้นตอกอีกหลาย ครับหมื่นสามแล้วพออีกแล้วครับแม่ลูกลูกผูครับ งวดไทย ลูกผูได้พี่น้องได้หมื่นสามประมาณนี้ ส่งแนวนี้ครับหมื่นสาม คุณแน่แม่งมองหาแนมหาอยู่พี่น้องครับ ตลาดสีขอมาเลยพี่น้องเด้อซ้ำนี่ หมื่นสามพันบาท ขาวๆน่ะแม่นบ่ คนขายแล้วบ่
ขายไปขายไป
เอ้าว่าไงได้กี่ตัวแล้ววันนี้
สิบห้าครับ
เออไปเจอส้มปล่อยเนาะ เออ นี่ก็ไปกันส้มปล่อยกันนี่นี่มามา
หมื่นต้นๆอ่ะได้มั้ง
เอาพี่น้องครับ
แกไง
อู้แดดร้อนจริงๆวันนี้เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน คือฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไป ตามมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องนี่ก็นี่ก็นี่ก็ไอ้วากิว สีดำของไผ่นะพ่อนี่ พ่อเท่าไรสีดำนี่ หมื่นเท่าไรสีดำนี่ สีดำเท่าไรสีดำ สีดำเจ้าของบอยู่ เดี๋ยวมาถามใหม่พี่น้องครับเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เท่าไหร่พ่อพ่อ ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ ได้หมวกนี่บ่ พี่ไอตัวนี้เท่าไหร่นี่นี่ เล่ตัวนี้ สิบเจ็ด ไอสีดำเท่าไหร่พ่อพี่ สิบสี่หนึ่งหมื่นสี่พันเนาะ เล่ตัวนี้หมื่นเจ็ดได้พี่น้องเด้อเป็นตัวเมียอีกต่างหาก อุ้ยตัวเมีย ตัวแองกัสตัวนั้นสีสีดำนั่นหมื่นสี่พันห้าร้อย หมื่นสี่พันห้าร้อยครับ อ่ะ ลองเพาะวะ หมื่นสี่พันห้าร้อย สวยๆครับ ตลาดนี้มันจะเป็นตลาดวัวไทยกับวัวชาโลเล่วัวแองกัสเด้อพี่น้องครับหลายแห้ง หาเอา หาเอาหาเอา ชอบเล่ตัวนี้ครับ เล่นี่เลือดประมาณหกสิบแล้วมั้งเพราะว่าหัวมันยองยองยอง หัวยองยองตัวนี้ ถอยมาถอยมาถอยมา โอ้หมอนี่คักแห้งไว้ <laughs> ตอนนี้ มักแต่ควายนี่แล้วพี่น้องกับน้ำนี่ พี่ใส่เล่ผมหน่อยพี่ ฝากเบอร์ฝากเบอร์พี่ โทรศัพท์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
โอ้ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์เอาใหม่ใหม่ศูนย์แปดสาม
สี่หกห้า
อะไรนะ
ศูนย์หกสามแปดสี่หกห้า
ศูนย์หกสามแปดสี่หกห้าแล้วก็
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง ถือบนนอนอยู่เนาะ ทวนนะพี่น้องเด้อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่เดี๋ยวมันจะผิด ศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า
ใช่แล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดสองเนาะน้องไทยเจ็ดสอง ถ้าพี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปล่อยตลาดก็มาเอาโทรตามเอาถือบ้านครับแต่แนวโน้มน่าน่าจะไปได้เนาะวันนี้เนาะ <laughs> มันเงียบเนาะ
เงียบเงียบไปบ้านรามเลยวัน
พี่ไป พี่ไปพี่ไปไอ้ไอ้นี้ไหมพรุ่งนี้ไปไอ้
วันจันทร์ ไม่ไม่ไม่ได้ไป
สมปอย สมปอยบ่ได้ไปเนาะ
เออรอไปบ้านราม
วัวไทยของใครพี่ของพี่บ่
รอไปบ้านราม
ของไทยตัวไทยตัวนี้ โอ้นอนนอนอ่ะตัวนี้ไทยไทยไทยแท้ตัวนี้ครับนี่ไทยแท้ นี่คือไทยแท้มีบือด้วย ตักบานี่ไทยแท้นี่ ไทยแท้อะไรไปไหน สวยสวยตัวนี้ครับเจ้าของไม่อยู่ อันนี้ของพี่หรือเปล่าเนี่ย นี่แม่นปะของพี่ตัวไหน ควายไอ้วัวพี่ตัวไหน เจ้าของไม่อยู่ตัวนี้ครับสวยครับวัวไทย ก็พอเนาะตัวนี้สวยเนาะ
ของใคร
นี่พี่น้องครับเยอะแยะเลยพี่น้องครับ พี่ก็สวยครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เจ้าของไม่อยู่เจ้าของจะปลูกไว้ก็ไปนอน เอาเดินเดินกันมาดู นี่ก็สวยครับ นี่ก็สวยนี่ก็นี่ก็ไทยครับเจ้าของไม่อยู่ เอาถ่ายให้ดูพี่น้องครับถ่ายให้ดูกัน ดูกันยาวๆนี่ก็ไทยครับผม สวัสดีพี่ เดี๋ยวมาถ่ายทอดให้หน่อยนี่ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ก็สวย เปิดแปดโมงเช้านะพี่เนาะ ออก
เจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงเช้าเนาะอันเจ้าของสนามเจอเจ้าของสนามเนาะ ควายใครพี่นี่
ไว้เจ้าสนามครับ
เจ้าสนามบ่ ควายเจ้าของสนามเด้อพี่น้องครับเปิดเท่าไหรพี่พี่คู่นี้
คู่นี้นี่
ห้องไว้
ตอนตอนนี้มันอยู่คู่ละหกหมื่นนะครับ
อุ้ย มันมันมีมันมีลูกด้วยบ่ตัวนั้นน่ะ
มีลูกครับ
ตัวไหนตัวนู้นบ่
อ่าตัวนู้นน่ะ
ลูกลูกผู้ลูกเมีย
ลูกเมียครับ
ลูกเมีย
ลูกเมีย
โคมนั้นเท่าไหร่
นี่คู่นี้หกหมื่น
โคมนั้นหกหมื่นบ่หมดนี้เลย
ครับทั้งสามตัวเนี่ย
อ่าของของพี่ไปละ
ตัวนี้ก็กำลังจะคลอดแล้วอีกสองวันเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
น่าตัวนี้
โอ
อีกสอง้วันก็คลอดแล้ว
หมดนี้หกหมื่นครับอุ้ยเพิ่งออกหมดแล้วเนาะ
อืม
อุ้ยลูกสวยนะพี่
สวยลูกตัวเมียด้วย
ตัวเมียอีกต่างหาก ตัวผู้ของใครพี่นี่
ตัวผู้อีกเจ้าหนึ่งเนี่ย
เจ้าหนึ่งเพิ่งขายเท่าไหร่นี่ไม่รู้
สามห้ามั้งหรือไง
สามสิบห้าประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
สามโตพี่น้องหกหมื่นนี่ครับนี่ครับหกหมื่น เอาผู้ใดมองหาอยู่ด้วยครับ นี่ครับ เจ้าของสนามครับ หกหมื่นสามตัวลูกนี่น้อยนี่ครับใช่ครับนี่ ลูกกับตัวเมีย นั่นแม่แม่ตัวนั้นเนาะ แม่ตัวนั้นไปละอุ้ยสวยสวยตัวนี้พี่น้องครับมาเอาพี่เอาเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงหาไปเลี้ยงเนี่ย นี่ตัวนี้ครับเปิดหกหมื่น แม่นี้แม่นี้ก็จะออกละ ไปไว้นี่แหละ ส่วนตัวนี้สามสามสามหมื่นห้าครับ ไป อ่ะมักตัวนี้เนาะ มันซ่อนดี ลูกกับตัวเมียนะ
งามตัวนี้งาม
เอาผู้ใดมองหาตัวนี้ครับพี่น้องครับบ่พลาดเลย สีสวยเลย เปิดเจ็ดโมงเช้าออกบ่ายสามนะพี่เนาะ
ครับครับ
อ่าเจ้าของสนามพี่ใส่เบอร์ให้ผมนิดนึงโทรศัพท์
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่หกศูนย์
สี่หกศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้าหก
หนึ่งศูนย์ห้าหกตลาดศรีขอรภูมิเปิดทุกวันพฤหัสเจ็ดโมง เจ็ดโมงถึง บ่ายสาม
บ่ายสามครับ
ครับใครมีวัวมีควายก็เอามาขายครับผมตลาดนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งนะพี่เนาะมันมีต้นไม้เยอะแยะเนาะ
ใช่
มันไม่ร้อนในห้อยมันก็จะอยู่ตามต้นมงต้นไม้
มันร่มรื่นครับ
ร่มรื่น
ใหญ่กว้างขวาง
ครับ เอาเอา อ่ะ มดนี่นะครับหกหมื่นนี่มาเอาเหมาไปนะพี่น้องเด้อ
หมื่นครับ
พูดนะเอาตอนนั้นใช่ไหมเนี่ย
ออกแล้วนี่
ตอนนั้นใช่ไหมนั่นไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อมันเดินตามมันเฉยเฉยเนาะ
ตามเฉยๆครับ
เออเอาเอาเอา สองหมื่นสามตวกตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาเจอละเจอละเจอละ เอาใครอยากได้มาเอาครับตลาดสีขอนี่มีแต่วัวไทยครับ
ออกตัวนึงแม่นบอก
สีสวยสวยสวย
มันไปนู่นแล้วมันมา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยวัวไทยครับ ไทยแท้ต้องเป็นอย่างนี้ครับผม โอ้ไม่ใช่มันน่าจะเป็นไทยกระโดนไทยกระเทินนะ ดูลักษณะนั้นจะเป็นไทยกระเทินครับ ทรงนี้พี่น้องสูงเมตรสามสิบบวก ว่าไม่ถึงเมตรยี่สิบ เอาไทยกระเทินครับ ทรงนี้พี่น้องครับ
จับได้ใบเลย
เจ้าของวัวนี่เจ้าของวัวอยู่อยู่ในบ้านนู่นเนาะ
บนมวยของ
เอาประมาณนี้ เพื่อนมีเลขโทรบ่หรอกพี่ ไม่รู้เอาเบอร์พี่มาแล้วใส่มาเลยโทรมาคุยกันเอา
เบอร์เอง
เออมามาโทรมา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
เจ็ดหกสองศูนย์
เจ็ดหกสองศูนย์ เอา โทรมาหาเพื่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เจ้าแบงค์
ไอ้กระเทิน
เจ้าแบงค์เจ้าของตลาดนัดแหละ
เมื่อกี้เจอไอ้เจ้าของคนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าถ่ายตัวนี้หน่อยถ่ายควายหน่อยนะถ่ายไปแล้วเมื่อกี้คู่นั้นสามสามตัวนั่นหกหมื่น แต่ลูกมันสวยนะ ครับโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ถ่ายถ่ายอะไรประมาณนี้ ศรีสะเกษเนาะถามจากที่มาในห้อยนี่
จากอุบลในเราทำไปย้าย
อ่ามีเรื่องการการขนย้ายเนาะพี่เนาะถ้าเกิดจังหวัดติดกันนี่เนาะ จังหวัดเขตติดกันนี่เอามาได้เนาะอย่างศรีสะเกษสุรินทร์เอามาได้ศรีสะเกษยโสเอามาได้แต่ถ้าอุบลมาสุรินทร์นี่ต้องมีใบเคลื่อนย้ายนะพี่น้องครับนี่ข้อมูลนะผมได้ข้อมูลจากนี่ทางทางไหนในห้อย ด้านหลังผมนี่แหละผมแจ้งมาเมื่อกี้ ครับ ก็ใครมีใครมีวัวก็เอามาวันนี้
ของตลาด
อืม มาแล้ว ข้ามมาไม่มีใบเคลื่อนย้ายกระโดดเต็มๆแล้วครับพี่น้องครับ
ป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อนครับผม ช่วงนี้ยิ่งยิ่งมัน เล่ตัวนี้งามน้องคอยตัวตัวนี้
เนี่ย
นี่ตัวนี้นี่หน่อยตัวนี้
พ่อใหญ่ส่ง
เป็นขายตัวใดตัวนี้
ส่งขาย
สองพัน
เงินสอง
หมื่นสองหมื่นสอง
มีกี่ตัว
มีตัวเดียวเลย
โอ้ย
เอ๊ะจังหวัดตัวนี้
น่า
นี่ตัวนี้
นี่ข้างในอย่างนี้
โอ้ไม่ใช่น้อง
ตัวไหนครับ
นี่ตัวนี้
ตัวน้อยนี่นะ
อ๋อตัวน้อยเนี่ย
โอ้ยหมื่นสองเอาซะไหมเอาซะบ่เอาซะบ่ไปไปขายสมปอยซะบ่ <laughs> นี่ตัวนี้หมื่นสองครับเล่เนาะ
ครับเลย
เล่แต่ว่ามันกลายมาล่ะมันมันมีเบอร์มันมีเบอร์
ครับ
มันเป็นเล่มั่นครับตัวนี้
ครับ
ประมาณนี้หมื่นสองตัวนั้นนะคือธนาหมื่นสามแล้วไล่กันนั่นนะมันอยู่ที่แถวนี้แหละ
ไม่รู้เลยครับ
แถวนั้นน่ะ ส่วนมากเจ้าของจะอยู่ตามต้นไม้พี่น้องครับมันแดดร้อนวันนี้เอา สำหรับการถ่ายทำคลิปโชคดีวันนี้เปรียบเทียบแต่ละสนามพี่น้องครับ บางสนามก็ขายแพงบางสนามก็ขายถูกนะครับ ถ้าเขาได้มามาถูกเขาก็ขายถูกนะพ่อเนาะถ้าได้มาแพงเขาก็ขายแพงครับนี่คือกลไกการตลาดของแต่ละสนามครับ ครับเจอกันสมปอยน้อยครับผมพรุ่งนี้เช้าเจอกันสมปอยน้อย โอ้ย เอาพักผ่อนตัวนี้ก็พักผ่อนหย่อนใจเอา <laughs> ตัวนั้นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ตัวได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะสองหมื่นสามคู่นั้นน่ะ ไปแล้วครับลาแล้วครับผม